สวัสดีครับไวยากรณ์ N5 ที่จะเรียนวันนี้นะครับเป็นการใช้คำช่วยจบประโยคねกับよถ้าเราจะพูดภาษาญี่ปุ่นนะครับねกับよนะครับมันขาดไม่ได้ในหนังสือเรียนก็มักจะเขียนว่าねกับよแปลว่านะนะแต่ว่าวิธีการใช้ไม่เหมือนกันแต่อีกอันหนึ่งนะครับก็นะในภาษาไทยกับねよภาษาญี่ปุ่นนะครับวิธีการใช้มันต่างกันนิดนึงด้วยและคนไทยที่พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมากสอบ N1 ผ่านก็ยังมีคนที่ใช้ผิดด้วยทำให้คนญี่ปุ่นไม่สบายใจเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องรู้วิธีการใช้นะคะที่ถูกต้องไว้ดีๆตั้งแต่แรกๆนะคะ อันดับแรกคือねนะครับねเป็นคำช่วยจบประโยคใช้เมื่อผู้พูดคาดว่าผู้ฟังน่าจะรู้สึกเหมือนกันหรือเห็นด้วยกับตนเราก็จะใช้ねท้ายประโยคในหนังสือมักจะเขียนว่าねแปลว่านะนะแต่ว่าโออิชิですねแปลว่าอร่อยนะหรอไม่ใช่ใช่ไหมอร่อยนะมันเล่าให้ฟังเนาะแต่ใช้ねเมื่อผู้พูดคาดว่าผู้ฟังน่าจะรู้สึกเหมือนดังนั้นไม่ใช่นะเนาะเป็นเนาะตอนที่ผมเรียนภาษาไทยนะครับในหนังสือเรียนไม่มีคำว่าเนาะเนาะแต่พอมาเมืองไทยนะครับมีคนใช้เยอะและผมก็พอรู้วิธีการใช้เนาะนะครับแสดงว่าเนาะเหมือนกับเนะเลยเพราะฉะนั้นโออิชิですねคืออร่อยเนาะอร่อยเนาะอย่างเนี้ยก็ฉันคิดว่าอร่อยนะเธอก็คิดเหมือนกันใช่ไหมอะไรประมาณนี้มีวิธีการใช้แบบนี้ครับให้วิธีการใช้หลักๆนะคะที่สำคัญที่สุดคือโดยですねการเห็นชอบด้วยนะคะอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะคิดเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย今日は暑いですねวันนี้ร้อนเนาะเนาะ私นะคะมักจะเขียนอันนี้ ดังนั้นผมก็โพสต์ด้วยเนาะว่าสรุปเขียนเนาะนะคะอันไหนถูกต้อง皆さんก็เขียนว่าอันนี้นะถูกต้องแต่ว่ามักจะเป็นออกเสียงว่าอย่างนี้มากกว่าอย่างเงี้ยขอบคุณมากนะคะที่ตอบคำถามนั้นให้วันนี้ร้อนเนาะนะฉันคิดว่าร้อนนะเธอก็คิดว่าร้อนใช่ไหมเนี่ยประมาณนี้ครับこの料理は辛くないですねอาหารนี้นะครับไม่เผ็ดเนาะนะคะฉันคิดว่าไม่เผ็ดนะเธอก็คิดเหมือนกันใช่ไหมอะไรประมาณนี้วิธีการใช้เป็นแบบนี้ครับบางคนเข้าใจผิดว่าねแปลว่านะเพราะฉะนั้นคนไทยบางคนนะครับเอาขนมที่ผมไม่เคยกินมาให้แล้วก็บอกว่าโออิชิですねนะครับก็ผมไม่รู้สิผมไม่เคยกินโออิชิですよยังเข้าใจเดี๋ยวจะอธิบายโยทีหลังนะครับแต่ว่าโออิชิですねคือฉันคิดว่าอร่อยนะเธอก็คิดว่าอร่อยใช่ไหมเนี่ยแต่ผมไม่เคยกินก็เลยไม่รู้เป็นแบบนี้นะบ่อยมากนักเรียนบอกอะไรสักอย่างねผมตอบว่าก็ไม่รู้นะผมไม่เคยเนี่ยบ่อยมากด้วยねไม่ใช่ว่านะนะครับเป็นเนาะนะครับนอกจากการเห็นด้วยเนาะนี้นะครับวิธีการใช้อีกอันหนึ่งคือความรู้สึกร่วมนะครับตรงที่รู้สึกว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเวลาเราตอบเนาะใครสักคนพูดอะไรสักอย่างแล้วก็ในกรณีที่ฉันอยากจะบอกว่าเห็นด้วยนะครับภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าそうですねそうですねใช่ไหมそうですねแปลตรงๆก็เป็นอย่างนั้นเนาะเป็นอย่างนั้นเนาะนะครับภาษาไทยไม่พูดเนาะแต่ก็อาจจะ เนาะเนาะอย่างเนี้ยภาษาญี่ปุ่นそうですねนะครับนอกจากฉันคิดว่าอย่างนี้นะเธอก็คิดว่าเหมือนกันใช่ไหมอันนี้คือเมื่อกี้อันนี้คือเนาะเนาะนะครับเราก็ใช้คำว่าそうですねหรือว่า毎日忙しいですทุกวันยุ่งมากเลยอ่ะ大変ですねอันนี้ก็ความรู้สึกร่วมนะคะอุ้ยฉันก็เข้าใจนะเข้าใจนะอะไรอย่างเนี้ย ก็ใช้ねด้วย大変ですねก็ลำบากเนาะ เนี่ยก็ความรู้สึกร่วมนะครับนอกจากนั้นหนังสืออากิโกะนะคะยังมีวิธีการใช้確認การยืนยันให้แน่นอนด้วย明日は10時に来てくださいพรุ่งนี้นะคะกรุณามา10โมงนะครับโอเค10โมงนะ10โมงนะคะเนี่ยก็ねนี้นะครับก็คำถามก็เลยต้อง10時ですねเมื่อกี้นะねねそうですねそうですねนี่นะคะไม่ต้องそうですねไม่ต้องไม่ใช่คำถามเนาะคือそうですね美味しいですねねนะครับแต่ว่าอันนี้คือยืนยันให้แน่นอนถามเนาะว่าใช่ไหมใช่ไหมอย่างเนี้ยดังนั้น10時ですねねต้องครึ่งด้วยครับนอกจากนั้นยังมีวิธีการใช้การอุทานจังเลยจังเลยว้าโอ้โหว่าคือโอ้โห นี่นะครับ綺麗ですねอุ้ยสวยจังเลยสวยเนาะสวยเนาะก็ใช่แต่ว่ามาพูดคนเดียวได้อะอุ้ยสวยจังเลยอ่ะอย่างเนี้ยก็จังเลยนะภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่านี้ครับและอันนี้ขอร้องกับฉีสั่งนี้นะครับก็พวกเรายังไม่ได้เรียนนะครับแต่ว่ารูปเตะくださいคือกรุณาให้หน่อยหรือว่ารูปเตะนะคะอาจจะเป็นคำสั่งเบาๆหรือว่าชี้สั่งนะครับก็ใช้เนะนะครับให้หน่อยนะคะให้หน่อยค่ะรีบหน่อยนะคะอย่างนี้คือคำสั่งนี้นะคะมันทำให้รู้สึกเบาลงได้ด้วยครับแต่อันนี้นะคะใช้กับผู้ใหญ่ไม่ได้นะครับดังนั้น皆さんอย่าเพิ่งใช้ดีกว่าค่ะ皆さんผู้ใหญ่แล้วแล้วก็มีคนที่ตำแหน่งต่ำกว่าตัวเองหรือว่า皆さんเป็นครูแล้วก็บอกนักเรียนว่าส่งการบ้านนะครับอย่างนี้นะครับช่วย出してくださいねอย่างนี้นะได้แต่ว่ารูปてくださいねนี่นะคะใช้กับผู้ใหญ่ไม่ได้ก็เลยต้องระวังนะคะมันเสียมารยาทมากๆเพราะว่าชี้สั่งเนาะให้อันนี้คือวิธีการใช้ねที่สำคัญคือมันเห็นด้วยเนาะฉันรู้สึกว่าอย่างนี้ดังนั้นคำแปลเป็นเนาะเนาะเนาะนี่นะครับต่อไปคือคำช่วยท้ายประโยคโยนะคะเป็นคำช่วยจบประโยคเหมือนกันใช้บอกเล่าข้อมูลที่ผู้ฟังไม่รู้ให้ได้รับรู้นะครับเขาไม่รู้ก็เลยเล่าให้ฟังหรือว่าเขาเข้าใจผิดก็เลยแก้ให้อะไรนี้นะครับเราก็จะใช้โยถ่ายประโยคนะครับก็โออิชิเดสโยนี้นะครับก็อร่อยนะแสดงว่าโยนี้นะครับจะแปลว่านะในภาษาไทยจริงๆครับก็คนนี้ยังไม่รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยผู้พูดก็เลยเล่าให้ฟังว่าอร่อยนะครับหรือว่าคนนี้นะคะคิดว่าไม่อร่อยแต่ว่าคนนี้นะรู้อยู่ว่าอร่อยก็เลยเล่าให้ฟังว่าอร่อยนะเนี่ยก็ใช้ได้นะคะเธออาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่ฉันคิดว่าอร่อยนะก็ได้ครับ ねคือผู้พูดกับคู่สนทนานะครับคิดเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าโยนี้นะครับผู้พูดกับคู่สนทนานะครับคิดไม่เหมือนกันหรือว่าคนนี้ไม่รู้คู่สนทนาไม่รู้ผู้พูดก็เลยเล่าให้ฟังนะครับเราก็จะใช้โยครับเช่นこの映画は面白いですよหนังเรื่องนี้นะครับ面白いですよสนุกนะครับก็คู่สนทนาอาจจะไม่เคยดูก็เลยเล่าให้ฟังว่าสนุกนะหรือว่าเขาคิดว่าไม่สนุกเลยเนี่ยอ๋อสนุกนะเนี่ยก็ใช้ได้はい私も行きますよฉันก็ไปนะครับก็อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าผมไม่ไปแต่ฉันก็ไปนะเนี่ยก็ยกขึ้นนะใช่ไหมครับเล่าให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะได้รับรู้ครับเอ๊ะ明日は金曜日ですよเอ๊ะพรุ่งนี้วันศุกร์นะแสดงว่าเขาเข้าใจผิดว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์แต่พรุ่งนี้วันศุกร์นะเนี่ย ก็เล่าให้ฟังแต่ข้อควรระวังโยนี้นะครับใช้กับผู้ใหญ่ไม่ได้ภาษาไทยนะครับนั่นใช้กับผู้ใหญ่ได้ใช่ไหมครับแต่ภาษาญี่ปุ่นนะครับสิ่งที่ผู้ใหญ่นะไม่รู้นะเราเล่าให้ฟังสอนให้ผู้ใหญ่อย่างนี้นะครับใช้โยนะมันเสียมารยาทมันยัดเยียดอ่ะคือคนที่เรียน N4 แล้วนะครับน่าจะเคยเรียนแล้วใช่ไหมรูปเตอาเกมัสนะทำให้นะครับรูปเตอาเกมัสทำให้นี้นะครับก็ใช้กับผู้ใหญ่ไม่ได้เหมือนกันทั้งที่ภาษาไทยนะครับครูคะฉันถือกระเป๋าให้ค่ะภาษาไทยไม่มีปัญหาแต่ภาษาญี่ปุ่นนะครับครูคะฉันถือกระเป๋าให้ค่ะมันเสียมารยาทมากๆมันยัดเยียดครูน่ะถือกระเป๋าไม่ได้ใช่ไหมงั้นฉันจะถือให้ก็ได้อย่างนี้มันยัดเยียดมากๆเสียมารยาทรูปเตอาเกมัสทำให้นะครับในภาษาญี่ปุ่นใช้กับผู้ใหญ่ไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันครูไม่รู้ใช่ไหมงั้นฉันส่งให้ก็ได้เนี่ย ก็มีความหมายแบบนี้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าสถานการณ์นะคะอีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ก็เลยเล่าให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับผู้ใหญ่นะได้รับรู้เรื่องใหม่เนาะข้อมูลใหม่นี้แต่หากใช้กับผู้ใหญ่นะคะห้ามใส่โยครับแล้วนักเรียนก็มักจะถามว่าแล้วใส่อะไรแทนไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับรูป ます รูป です จบพอครับเช่นสมมุติว่าหัวหน้าบอกว่าพรุ่งนี้นะคะเจอกันครับพนักงานทั่วไปก็เลยบอกหัวหน้าว่าหัวหน้าครับพรุ่งนี้เป็นวันหยุดราชการค่ะไม่มาทำงานค่ะ明日は休みですよนี้นะครับไม่ได้หัวหน้าครับ明日は休みですแค่นี้พอแล้ว แต่ภาษาไทยนะครับหัวหน้าครับพรุ่งนี้วันหยุดนะครับได้ใช่ไหมครับแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับ明日は休みですよนะมันยัดเยียดหัวหน้าไม่รู้ใช่ไหมพรุ่งนี้นะคะวันหยุดนะมันยัดเยียดมากๆนะครับอันนี้เป็นข้อควรระวังคนที่เก่งภาษาไทยก็ยังใช้อยู่นะครับทำให้คนญี่ปุ่นนะครับอาจจะรู้สึกไม่สบายใจก็ได้มันเสียมารยาทเหมือนรูปเตอาเกมัสนะครับนอกจากนั้นมีคนที่ใส่เนกับโยกับすみませんありがとうนี้ด้วยภาษาไทยนะครับขอบคุณนะครับขอโทษนะครับก็ใช้อยู่ใช่ไหมครับใส่นะได้แต่ภาษาญี่ปุ่นนะครับไม่ค่อยนิยมใส่ありがとうねเหมือนคนแก่คนโบราณมากๆมีไหมก็มีอาจจะมีคนที่พูดแบบนี้皆さんありがとうございますねพูดไหม บางคนนะคะอาจจะใช้แต่เหมือนภาษาที่คุณยายใช้อ่ะ มันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่าแปลกนะครับแต่ว่าตรงคอมเมนต์ของ YouTube ก็先生ありがとうございますねありがとうございますよอะไรหรอก็เหมือนขอบคุณนะคะใช่ไหมแปลตรงๆใช่ไหมแต่ว่าคำว่าขอบคุณขอโทษありがとうございますすみませんนะครับไม่ต้องใส่ねよก็ได้ครับก็สุภาพอยู่แล้ววันนี้นะครับได้เรียนคำช่วยจบประโยคนะครับねกับよนะครับก็ねแปลว่าเนาะよแปลว่านะนะคะเราให้ฟังวิธีการใช้ไม่เหมือนกันนะครับและถึงแม้ว่าคำแปลเป็นนะในภาษาไทยแต่ว่าวิธีการใช้ไม่เหมือนกันต้องรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นด้วยครับหวังว่า皆さんนะครับใช้ได้ถูกต้องและไม่ทำให้คนญี่ปุ่นไม่สบายใจนะครับมีคำถามก็เขียนตรงคอมเมนต์หน่อยนะครับ終わりますสวัสดีค่ะさようなら。